สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับโลกของยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถเกี่ยวข้าวรุ่นใหม่จากคูโบต้าซึ่งก็คือ Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนกำลังจับตามองว่าเป็นหนึ่งในรถเกี่ยวข้าวที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในปัจจุบัน Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการพัฒนาอีกขั้นของรถเกี่ยวที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยออกแบบมาเพื่อเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในการทำงาน ดีไซน์ภายนอกของ DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin สองพันยี่สิบหก มาในโทนสีแดงขาวที่โดดเด่นสะดุดตามาพร้อมกับห้องโดยสารแบบ cabin ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดเพิ่มความหรูหราสะดวกสบายและปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานตัวห้องโดยสารมีระบบปรับอากาศและกระจกกันเสียง พร้อมที่นั่งแบบสปริงที่รองรับการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรอย่างดี สิ่งที่โดดเด่นของ DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin รุ่นนี้คือเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนามาเพื่อประหยัดน้ำมันและลดเสียงดัง แต่ยังคงไว้ซึ่งพละกำลังที่สูง เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่สามารถทำงานในพื้นที่นาดินนุ่มหรือแฉะได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการติดหล่ม ระบบตีนตะขาบของรถรุ่นนี้ถูกปรับปรุงให้มีความแข็งแรง ทนทานและยึดเกาะพื้นได้ดีเยี่ยมสามารถวิ่งในแปลงนาได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน ตัวโครงสร้างของรถทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง รองรับน้ำหนักได้ดีแม้จะบรรทุกข้าวเต็มถัง มาพูดถึงระบบควบคุมกันบ้าง Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแผงควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี แสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ เช่นความเร็วการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอุณหภูมิเครื่องยนต์และสถานะของระบบต่างๆทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากปลายนิ้ว อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบถังเก็บข้าวที่มีความจุสูง สามารถบรรจุข้าวได้มากขึ้นลดเวลาการขนถ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานต่อเนื่องในพื้นที่ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีระบบลำเลียงข้าวที่ทำงานอย่างรวดเร็วและราบรื่น ลดการสูญเสียเมล็ดข้าวระหว่างการเก็บเกี่ยว ช่วงล่างของ DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ปฏิบัติงาน และยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร ระบบกันสะเทือนทั้งหน้าและหลังช่วยให้การเคลื่อนที่นุ่มนวล และสามารถขับเคลื่อนบนพื้นต่างระดับได้อย่างมีเสถียรภาพ ความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่คูโบต้าให้ความสำคัญ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีโครงสร้างแบบนิรภัย พร้อมระบบป้องกันการลื่นล้มและสายคาดนิรภัยสำหรับผู้ปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังมีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ Cabin สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะต่างๆ เช่นระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับระดับน้ำในแปลงนา ระบบเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวาง และระบบวิเคราะห์ข้อมูลการเก็บเกี่ยวเพื่อให้เกษตรกรสามารถปรับแผนการทำงานได้อย่างแม่นยำ ในด้านการบำรุงรักษารถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญได้ง่าย เช่นเครื่องยนต์แบตเตอรี่และระบบไฮดรอลิกทำให้การตรวจเช็คหรือเปลี่ยนอะไหล่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ลดเวลาในการหยุดทำงานของเครื่องจักร หากพูดถึงความคุ้มค่าแล้ว Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่สูงและการประหยัดต้นทุนในระยะยาวโดยเฉพาะเมื่อใช้งานในแปลงนาใหญ่หรือพื้นที่ที่ต้องการความต่อเนื่องในการทำงาน สำหรับราคาแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่ารุ่นนี้จะมีราคาอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้เมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความคงทน ประหยัดและการบริการหลังการขายของคูโบต้า สุดท้ายนี้หากคุณคือเกษตรกรที่กำลังมองหารถเกี่ยวข้าวที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในด้านความสะดวกสบาย ประสิทธิภาพและความคุ้มค่าระยะยาว Kubota DC หนึ่งศูนย์ห้า X Cabin สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ เทคโนโลยีการเกษตรและนวัตกรรมเครื่องจักรที่น่าสนใจจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ